นิด้าเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะโดยมองว่าคสช สนช สปช คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและรัฐบาลหรือแม่น้ำ5สายทำงานประสานสอดคล้องกันเป็นอย่างดีเหตุมองทิศทางการพัฒนาประเทศเหมือนกัน ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องแม่น้ำ5สายทำการสำรวจระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มกราคมจากประชาชนทั่วประเทศกระจายทั่วทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,250 หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับการทำงานของแม่น้ำทั้ง 5 สายอันประกอบไปด้วยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.รัฐบาลสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ จากผลการสำรวจเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อความสามารถในการทำงานประสานสอดคล้องของแม่น้ำทั้ง 5 สายพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 42.64 ระบุว่าแม่น้ำทั้ง 5 สายสามารถทำงานประสานสอดคล้องกันได้ดีรองลงมาร้อยละ 30.80 ระบุว่าค่อนข้างสามารถทำงานประสานสอดคล้องกันร้อยละ 12.16 ระบุว่าแม่น้ำทั้ง 5 สายไม่ค่อยสามารถทำงานประสานสอดคล้องกันร้อยละ 11.68 ระบุว่าแม่น้ำทั้ง 5 สายไม่สามารถทำงานประสานสอดคล้องกันได้เลยและร้อยละ 2.72 ระบุไม่แน่ใจ ในจำนวนผู้ที่ระบุว่าแม่น้ำทั้ง 5 สายค่อนข้างสามารถทำงานประสานสอดคล้องกันได้ดีให้เหตุผลว่าเพราะทุกฝ่ายต่างต้องการเห็นการพัฒนาของประเทศเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ละฝ่ายถูกแต่งตั้งและอยู่ภายใต้การบริหารการทำงานของรัฐบาลซึ่งเป็นที่รู้จักมักคุ้นในแวดวงการเมืองกันอยู่แล้วจึงน่าจะสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี ส่วนผู้ที่ระบุว่าแม่น้ำทั้ง 5 สาย ไม่สามารถทำงานประสานสอดคล้องกันได้ให้เหตุผลว่าแต่ละฝ่ายมีรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันประกอบกับมีคนเป็นจำนวนมากต่างฝ่ายต่างย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างและอาจมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อกรณีที่รัฐบาลไม่สนใจมติสภาปฏิรูปแห่งชาติเรื่องการไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 และจากกรณีที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไม่ใส่ใจในข้อเสนอการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองของสปช.เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 46.40 ระบุว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมประชาธิปไตยที่ต้องมีความคิดเห็นต่างรองลงมาร้อยละ 18.96 ระบุว่าเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลและกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ต้องทำตามสปช.
ร้อยละ 15.36 ระบุว่าข้อเสนอของสปช.ไม่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและความคิดเห็นของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ร้อยละ 12.56 ระบุว่ารัฐบาลมีธงอยู่แล้วในเรื่องของสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ร้อยละ 5.12 ระบุว่าสปช.ถูกมองว่าเป็นเพียงแค่สภากระดาษที่มีหน้าที่แสดงความคิดเห็นเท่านั้นแต่ไม่มีอำนาจอะไรร้อยละ 4.64 ระบุว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีธงอยู่แล้วในเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างการเมือง ร้อยละ 3.44 ระบุว่ารัฐบาลและกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไม่เคารพและไม่ให้เกียรติสปช.ร้อยละ 2.48 ระบุว่ามีความเป็นไปได้ว่าสปช.อาจแก้เผ็ดด้วยการลงมติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในอนาคต ร้อยละ 2.16 ระบุว่าอื่นๆเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทุกฝ่ายควรร่วมมือกันและพูดคุยตกลงกันโดยเฉพาะรัฐบาลควรรับฟังข้อเสนอจากทุกฝ่ายและร้อยละ 15.36 ไม่ระบุไม่แน่ใจ